อ้าวไม่ใช่แก้ว <coughs> เห็นอย่างอีน้องบานนี่วะฝุ่นคือหลายแถมไงกุ๊บอยู่บานนี่ผู้นั้นยืนยิ้มเกเรอยู่บนนะพี่น้อง <laughs> ไปไปไปเบิ่งไปสำรวจเพิ่งเบิ่งสัมภาษณ์ก่อนนะเป็นจังไดก็คือบูเวียกครั้งในปีนี้ป๊าดคือเฮ็ดโครงการใหญ่โตโอ้โหล้านแท้ยายแก้ว อันรถไอ้ขี่มาบ่หรือจังได <laughs> อันนั้นแม่นยังเฮ็ดหยังนี่ยาย
ที่ยายฝุ่นปลูกบักข้าวโพด
เลี้ยงไก่เลี้ยงงัว
ไว้เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวแต่มันสิ้ได้บ่นี่มันบ่มีน้ำ
โอ อืมมีเบีย
ว่าปลูกถ้าฝนมาสะดอก
อืมปลูกถาฝน
จ้า
โอ้คืออยู่สันคืออยู่
มันดันฝนสิมาไว้อยู่ปีนี้แต่ว่าเขาเจ้าก็ว่ามันสิเบิดไวเนาะ
อืม อืมอืมอืมเอายืนฟังนี่มันจะเห็นวิว
มาไวมันก็เบิดไว
มาไว้เบิดไว้
อืม
ห่วย พูดอ่ะ
นี่ละยาย
อ้าวเป็นอย่างนั้นเสือสมพู่มาสวยบุหรือมาจังไดก่อนให้กำลังใจ
ไอริน
โอ้ยมาดิลูก
มาช่วยย่า
<laughs> โอ้ยเบิ่งแม่ยายแก้ว มาเบิ่งติดตามผลงานแม่ยายแก้วนะครับพี่น้องโอ้ย
มาช่วยย่า
เราใหญ่มาแต่ผุนได้พี่น้องหาอะไรนี่เรานำผู้เดียวเลยนะวะ จังบ่ผุนกับรถคู่ใจเราแม่นขี่หรืออยู่มากกับบ่จักกัน <laughs> ออกไปทางอยู่มาไปหยิบอะไรลูก ไปหยิบอะไรลูก
มาเร็วเร็วมา ออกคลิปแล้ว
<laughs> โอ้ย
เอาไป
โอ้อันนี้อย่างนี้ซิโอบ่
อันนี้ตัวตัวช่วย
โอ้ผู้ช่วย
ตัวช่วยย่า
ป้าโถโหนะ
เดี๋ยวเอาไปเก็บ
ได้ย้อนขนาดเลย ลูกชาวนา
เดี๋ยวไปเอามา
นะครับสาวใต้ตาคมนะครับมาอยู่อีสาน <laughs> เออเป็นไดบานฮะ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเฮ็ดเกษตรเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับ อ่าพาลูกพาเต้านะครับครอบครัวอบอุ่นเนาะพี่น้องสุขภาพดีได้กินแต่ของดีๆเนาะแม่เนาะ เขาเรียกว่ามาเก็ตเพชรอีสานนะครับโอ้ยโอ้ยถ้าขึ้นดีๆก็ไม่รู้ <laughs> ไปขึ้นยังทางปุ่น
ไอรินทำไมไม่ขึ้นตรงนี้ลูก
อากาศอันบรรยากาศก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วล่ะพี่น้องนี่ ไฟเริ่มสลัวแล้วโอ้มีไงแก้ว ผู้ใดอยากเห็นแม่ยายแก้วขี้นี่สายลุยนี่นะครับคลิปนี้ฮอด พันวิวนี่แม่ยายแก้วยกล้อโซ่เลยว่าสั่นป้าดโถ เอาสติใหญ่ว่าสั่นโอ้คักอยู่ว่าสั่น
ยกอวย
อืมยกไว้เลยว่าสั่นโอ้
<laughs> ยกอวย
เดี๋ยวสิขี่ให้เบิ่งพี่น้อง
<laughs>
นี่แหละครับเนาะมันลงบ่ได้มันสั้นได้นี่ผม ขึ้นให้เบิ่งเทิง หนูลงได้ว่าสั่นเอาดิเอาดิ โอ้ เดินดีๆลูก คุณครับนะมันเป็นฝุ่นขี้งัวแห้งกับอันฟางครับพี่น้องนะครับมันบ่หนักมันเบา แต่อันเปียกก็มีอยู่แต่ว่าส่วนมากเป็นอันแห้งเบิดแล้วนะครับ เกี่ยวมาบ่สันลากบ่ไป มาเดี๋ยวพ่อลากไปช่วย ลากไปช่วยย่า อ๋อเห็นไม่ใช่แก้ว ดูผลงานการเกษตรเล่าปีนะครับมีคลิปท้ายถ้ำนะครับฝากติดตามผลงานแล้วในเด้อเนาะพี่น้องเนาะที่ไปในทิศทางใดนะครับพี่น้องผู้ใดเอาไปอยากกันไปเฮ็ดนะครับเฮ็ดตามเล่าก็ได้ครับเป็นสูตรเดี๋ยวเราจะมาสอนเฮ็ดปุ๋ยหมอกปุ๋ยมักนะครับนี่บ่ทันได้มักเลยนี่นะครับ แค่ แมนเอาใส่กับฟางซื่อ แม่นบ่
เสียเวลา
แมนเอาใส่เลยครับพี่น้องบ่ทันได้มักอันนี้พูนตอนหญ้ามันงามบุญเนาะเราจะเอาตัวที่มักมาใส่ ไอ้นี่คอยลากมา
มา
แล้วพี่น้องเอ้ยบ้าน
เอาไปเก็บ
บรรยากาศโอ้ย โดนกับมันซื้อมาหมื่นแปดบินตำเล็กพี่น้องเอ้ย ให้ซ่อมอยู่ <laughs> แกสิได้ส้มพายอันภาพทางอากาศ นะพี่น้องเนาะอ่ะ พุ่นทางพุ่นผู้ซอยเพิ่นเก็บกระสอบแล้วอ่ะพี่น้องนี่แล้วเนาะอยู่บ้านนอกคอกหน้าเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน นะครับผู้ใดมักบรรยากาศฟิวแบบนี้จะก็ กดติดตามให้เราในเด้อนะพี่น้องเนาะมา บ้านนี้ฝากพี่ฝากน้องก่อนนะมีแต่มือกล้องเว้าเด้อนะไม่ไงแก้วเฮ็ดเวียกอย่างเดียว โอ้โหหลานสาวเพิ่น ต้มลูกคูขั้น
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม อ่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับ